รักษาราชการในตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจ ภูธรวังหินนะคะ ค่ะกราบเรียน
เป็นประธานในงานเทศกาลหอมแดงชาวอำเภอวังหินครั้งที่ 38 ในวันนี้ค่ะ
เรียนท่านอนุพงศ์สุขสมนิต ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ กระผมนายชัยวัฒน์สวัสดิภูมินายอำเภอวังหินและชาวอำเภอวังหินขอถือโอกาสนี้ต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม
ผมนายรักชาติฤทธิ์เดช นายกเทศมนตรีตำบลบุสูง ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลหอมแดงครั้งที่ 38 ประจำปี 2568 ในวันนี้ มีพื้นที่การเพาะปลูกหอมแดงประมาณ 200 ไร่ ผลผลิตในแต่ละปีไม่ต่ำกว่า 600 ตันตลาดและคุณภาพของหอมแดง หอมแดงข้างดีพอสมควร ส่วนใหญ่พ่อค้าจะมาติดต่อซื้อขายกับเกษตรกรนี้เป็นครั้งที่ 38 โดยจัดขึ้นในระหว่างวันที่
ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่นหอมแดงที่ปลูกในพื้นที่อำเภอวังหิน จัดได้ว่าเป็นหอมแดงที่มีคุณภาพเสริมการผลิตหอมแดง และสินค้าการเกษตรอื่นๆที่มีในพื้นที่เพื่อให้ปริมาณและคุณภาพที่ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคและผู้ค้าทาง ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบุสูงบอกว่าเราเน้นที่หอมแดง เราเน้นเรื่อง การนำผลิตผลต่างๆมาจำหน่ายลงมาเปิดงานหนึ่งอำเภอหนึ่งเทศกาลสร้างสรรค์ เขาก็รู้นะครับว่าพี่น้องเราอำเภออื่นก็รู้ว่ามีเทศกาลหอมแดงอยู่ที่อำเภอวังหิน เขาก็จะมาเที่ยว
พอใจดีแล้ว จัดเลยจัดเลยคุณท่านจัดก่อน
ดังขึ้นแล้วนะคะของชัยของเรานะคะ
ค่ะและลำดับนี้ท่านจะได้ ปล่อยแพ
ลูกโป่ง
นะคะ
2 1โอ้ใช่ค่ะ ยังปรบมือได้ค่ะ ปีนี้นะคะ
ขึ้น ต่อเลยนะคะคุณชรัตน์จันสมุทรค่ะ
เงินรางวัลจำนวน700 บาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะ
รางวัลคุณจันเพญด้วนใหญ่นะคะ ศรีนะคะได้รับเงินสดจำนวน500 บาทพร้อมเก็บ ด้วยความพร้อมเพรียงทุกภาคส่วนนะคะทั้งหัวหน้าส่วนในระดับอำเภอ ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
เจ้าหน้าที่นะคะจากทางเทศบาล
นายกเทศมนตรีตำบลบัวสูงท่านปลัดจริยาแสวงผลนะคะ
นะคะประชาสัมพันธ์ไปถึงลูกๆนะคะให้เตรียมความพร้อมนะคะให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้กิจกรรมของเรายังไม่แล้วเสร็จนะคะเพราะว่าเราจะมีการแสดงในชุดพิธีเปิดด้วยนะคะซึ่งช่วงนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะจากเทศบาลตำบลบัวสูงนะคะ จะได้ร่วมถ่ายภาพด้วยใช่ไหมคะนะคะ ภาพแห่งความสำเร็จภาพแห่งความกำลังใจนะคะและภาพแห่งความสวยงามด้วยนะคะ
มีดีงามหลาย สมจิตต่างผู้เพื่อนต้านการเกษตร
ต่อจากทีมคณะผู้บริหารนะคะท่านผู้นำท้องถิ่นบางส่วนนะคะท่านผู้ใหญ่ชัยวัฒน์นะคะ โอ้ยแกอีหลีล่ะ
สีสำราญไปลงทุนมาคนละ10,000 บาท
ใช่ไหมคะ
ได้หลายๆได้หลายๆยิ้มด้วยนะคะ
ใช่ไหมคะสวยงามมากนะคะเป็นภาพที่เห็นแล้วประทับใจนะคะ
ยิ้มด้วยนะคะ เวลาเดินยืนก็ยืนเหมือน